สวัสดีครับวันนี้นะเรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมคราวนี้นะเรามาเล่นกันต่อจาก part ที่แล้วที่เป็นอ่าเขาเรียกว่าไงนะ part ที่หนึ่ง chapter หนึ่งนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่ chapter สองนะครับผมตอนนี้เราอยู่กับพี่มิ้นเหมือนเดิมพี่มิ้นไก่งวงอยู่ไหน นี่อยู่นี่พี่มิ้นไก่งวงอยู่นี่นะครับผมอะไรเฮ้ยอยู่นิ่งดิย่อให้เท่ากันหน่อยนี่อ่ะอ่ะ โอเคโอเควันนี้นะเรามาต่อกันที่ chapter สอง จากที่คนที่ chapter สองเราเคยเล่นกันไปแล้วเนาะเมื่อรอบที่แล้วหมายถึงว่าประมาณคลิป สองสาม คลิปก่อนนะที่เคยลงไปแล้วครั้งหนึ่งเล่น chapter สองเป็นครั้งแรกนะผมตอนนั้นคราวนี้เรามาเล่นเป็นครั้งที่สองแต่ครั้งแรกเราเล่นไม่จบเกมนะครั้งที่สองเนี่ยเราจะเล่นให้จบเกมจนถึงตอนสุดท้ายเลย โอเคครับมาเข้าไปกันเธอ
เข้ามาแล้ว
โอเคมาดีมาก รอนะจ๊ะ ความจริงเราสามารถบั๊กออกตรงนี้ได้ด้วยนะแต่ว่าแมว
อืม มีคนน่ากลัวน่ากลัวด้วย
ไหนอะ
มันอยู่ในกล่องอ่ะมันเป็นเหมือน ไอคนที่อยู่กล่องหน้าเธออะเดี๋ยวรอดูหน้า
เราโหวต skip กันก่อนเลย โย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  นี่เริ่มมาเราวิ่งนำคนแรกเลยครับเพื่อเก็บหลอดไฟ แหม่
เฮ้ยได้ยินเสียง ได้ยินเสียงไอ้น้ำเงิน
บอกเลยว่าเราสเต็ปเทพอยู่แล้ว แปดอันแล้ว เก้าอันแล้ว โอ้ยตกใจหมดเลย อุ้ยอะไรแวบๆก็ไม่รู้ โอ้โย กลับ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 เฮ้ยมีคน
เฮ้ยมีคนตาย
เออมีคนตายแล้ว
ได้ยินเสียงน้ำเงิน โอ้ยคนตายอีกคนแล้ว มีคนตายตั้งสองคนเนี่ย
นี่ไง เป็นสิบห้าแล้วจ้า
เฮ้ยไอ้เขียวไอ้เขียวอยู่แถวนี้
กลับมาอีกอันนึงที่เราไม่ได้หยิบดีกว่า
โอ้ยกำลังจะหยิบอ่ะ
อ้าวนั่นเธอเหรอ
อืม
โทษทีโทษที พอดีมือมันไวไปหน่อย โชะขาดอีกสี่ มีใครจะมองไหมขาดอีกหนึ่ง โอเคเก็บแล้วอย่าเพิ่งตายกันนะ
โอเคจะรออยู่กับที่
ดูแลตัวเองดีๆชนะ โบะ โหวต skip จ้า
เฮ้ยเธอมันมาแล้วมันมาแล้ว ระวังไอ้เหลืองนะ
มันมีคนโดนแล้ว โอ้โย
เธอมีไอ้นี่อยู่บน บนสะพาน
บลูมาบลูมาบลูมา
โอ้ไอ้บูนวิ่งตามเธอไปเลยอะแบบตั้งใจวิ่งอะ อ้าวมีคนเก็บก่อนหน้าเขาไปแล้ว อะไรเนี่ย
มาแล้ว blue มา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  โชะ อุ้ยขาดอีกสองขาดอีกสองคาดว่าอีกสองถัง น่าจะอยู่ในไอ้บ้านผีสิงอะ
บ้านมีสิงเหรอ
ไม่รู้เดา
แต่ในปราสาทไม่มีไปหาแล้ว เจอบลูเจอบลู อยู่ไหม อยู่ที่เขาถังหนึ่ง
ไม่อยู่ เรากำลังจะขึ้น
ไอ้เขียว ไอ้เขียวไปไหนแล้วเฮ้ยนี่ไงมันมีจุดถัง
เฮ้ยถัง ถังอยู่นี่ เรียบร้อยเอ้ยอีกอีกถังนึงอยู่ไหนอะ
เออ
เนี่ย
เอ้าทำไมเก็บไม่ได้อะ
เดี๋ยวเก็บดิ ได้นี่
เขาเก็บไม่ได้อะเขายืนเก็บมาตั้งนาน
<laughs>
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ เสียงมันน่ารักดีนะ
ทำไมเธอได้ถืออยู่กับมืออะ
ไม่รู้เหมือนกัน วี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 ว้าวเย้วู
ไอ้เหลืองมันเข้าไปในปราสาทแล้ว
บลูกำลังมา
บลูอยู่ไหน
อยู่ตรง พูดไงดีล่ะ ตามมา
เออ เออไอ้น้ำเงิน ไอ้เหลืองกำลังเดินไปที่จุดวางนะ
ไปละ เฮ้ย มันตามมาถึงนี่เลยเหรอ
อืม
มันอาฆาตแค้นขนาดนี้
อืม
โอ้โอ โอ้ยชนะพอดีเลย
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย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 
ระวังระวัง
โอ้โห ทั้งหน้าทั้งหลัง โชคดี โอ้
เธอระวังไอ้ฟ้าด้วยนะ
เอ้ยเอ้ยไอ้ฟ้ามา
ด่านนี้มีไอ้ฟ้า ไอ้ฟ้ามันกัดไม่ปล่อย
โอ้ยรอดรอดจากไอ้เขียวได้ไงวะเนี่ย
อืม
โอ้โห เอาใจหายใจคว่ำเลย เฮ้ยไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าไอ้ฟ้า อุ้ยเชี่ยตกใจหมด <laughs> ไอ้ฟ้าโผล่มาตรงหน้าเลยไอ้น้ำเงินไอ้บลูไอ้บลู โอ้โห จอสั่น ยังไม่มีใครตายใช่ไหม
อืม เอามาวางเร็วๆเลยกี่อันเนี่ยของเธอ
อันเดียว
<coughs> อุ้ยเจอไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าอยู่ตรงทานน้ำ
โอ้ไม่
ทันเธอไม่ทัน
โอ้ไม่โอ้ไม่ <laughs> เอาละทุกคนเดี๋ยวเรามาเล่นกันอีกรอบหนึ่งดีกว่าเพื่ออรรถรสนะผมเอาละไปเริ่มเข้าไว้เร็วๆ เฮ้ยเฮ้ยมีคนได้หนึ่งก่อนแน่เลยไม่ โอ้เยอะเลย เสียงเหมือนเขาเรียกว่าแมงวีอ่ะบินวีวี โอ้โอ้น้ำเงินมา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 แล้วน้ำเงินมาแล้ว เยี่ยม มีที่ตัวเขาสามอัน แล้วขาดอีกห้า ตรงนี้มีไหมไม่มี อืมเจอแล้วหนึ่งอัน มาอยู่ที่เขาสี่อันแล้ว โชะขาดอีกสาม เอาแล้วเงินมันขึ้นไปข้างบนน่ะ แล้วน้ำเงินก็จะไม่วิ่งไปไหน มาตามมา โอ้มันมาแล้ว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  มันก็จะชะลอเออ มันก็กลับ เออมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้มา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 เออ <laughs> โอ้มันมาแล้วมันมาแล้วมันมา เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวจะวิ่งไปเอา โอ้โห มา นี่แน่ <laughs> โอ้เจอหลายหลายถังเลย อุ้ยไอเหลือง รอบนี้มีไอเหลือง นี่เราเก็บได้เยอะพอสมควร เฮ้ย อะไร อะไร
ข้างหน้าคือเขียวข้างหลังคือฟ้า
โอ้โห
แล้วไปไหนไม่ได้ด้วยนะ
ว้า แย่หน่อยนะ หาก่อนหาก่อน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยมุมมองกล้อง งง งงไปหมด เฮ้ย ชนะ โอ้ย มา ต่อกัน ปีจูปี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 
ต่อเธอมีลูกหนึ่งกลิ้งเข้าไปใน สีม่วงแลนอะโอ๊ยแต่ว่าตรงนั้นมีไอ้น้ำเงินอยู่
สีม่วงแลน อ๋อ ไอ้มือผีอะนะ
เออ แต่ว่าตรงนั้นมีน้ำเงินอยู่
คิดว่ากลัวเหรอ เฮ้ย มันได้ยินเสียงสีเหลือง เฮ้ย สีเหลืองอยู่ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย สีเหลืองมานี่
เห็นเธอขึ้นไปแล้วก็
ก็มาดิครับ มาเหลืองมา เอ้า เหลืองไม่มา
ไอ้เหลืองอยู่ตรงจุดวาง
ไม่เออ เห็น เห็นเหลืองแล้วแต่ อ๋อ คือไอ้สีฟ้าเนี่ย มา มาตามมาตามมาตามมาเลยตามมาตามมาตามมา
ตรงกลาง
<laughs> เหมือนกันเลย <laughs> ตุกตุก ไปแล้วจ้า
ตรงสลิงอ่ะมันจะมีอยู่เขาเรียกว่าอะไร
อุ้ย อุ้ย สวยแล้ว แป๊บนึงนะ ขอตั้งใจก่อน โอ้โห เหมือนมัน มันแค้นนะ มันเดินตามมาอีกทางหนึ่ง นี่ตายกันหมดยัง อ๋อ ยังเหลืออยู่ เหลืออยู่แค่สองคนใช่ไหมเนี่ย
ใช่เข้าไปในปราสาทแหละ
เฮ้ย เจอแล้ว
อยู่ไหมเขียวอยู่ตรง
ตรงนั้นตรงไหนอ่ะ
ปราสาท
ไม่กลัวหรอก ขึ้นมาเถอะ แปดลูกแล้ว โอ้ นี่เราเล่นคนเดียวนะเนี่ย ไอ้นั่นช่วยบ้างปะเนี่ย เฮ้ย มันยกไปแล้ว
นั่น
อ๋อ
มีอีกลูกนึง
เค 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 ไป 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 พวก โอ้ my god โอ้ my god ไอตอนหาน้ำตาลนี่แหละ โอ้โห โอ้ย เอาล่ะ เราจะต้องหาน้ำตาล เพื่อไปหาเครื่องเทศนะผม แล้วก็หาสารพัดของกุ๊กกิ๊ก
น้ำตาล เครื่องเทศ สารพัดของกุ๊กกิ๊ก
ไม่เป็นไร ถ้ามันไม่ขยับเราเล่นคนเดียวก็ได้ เราเก่งจะตาย ห้องเนี้ยคือมันทำขึ้นมาทำไมก็ไม่รู้ มันไม่ได้วางสคริปต์ให้มาวางของเลย ตั้งแต่เล่นมาไม่เคยเห็นของตรงไหนวางไว้ตรงนั้นเลย มันมองไม่เห็นเลยไงเนี่ย ต้องสองถุงเนี่ย เอ๊ะ
เธอไอ้เขียวกำลังเดินเข้ามาตรงเขาวงกตนี้นะ
โอ้ my god
นี่เธอเสียตะเกียบอะไร
อ่า เจ็ด
เข้าไปดูในถุง
น่าสน
ตอนนี้ไอ้ฟ้านะไอ้ฟ้าอยู่ตรงที่วางค่ะ
นี่ อ่าฮะ ไอ้ฟ้าอยู่วางน้ำตาล ชุบดูก่อนเลย อุ้ยมีน้ำตาลจริงด้วย ครบแล้วตอนเนี้ย ถ้าเอาไปวางก็ชนะเลย
ตอนนี้ไอ้เหลืองอยู่ตรงจุดวางน้ำตาล
เห็นแล้วเห็นแล้ว ชนะ เฮ้ย โอ้โห โคตรเก่ง โหวตครับ นี่แน่ เงียบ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  อาจารย์อยู่ในกล่องได้ไงเนี่ย
อืม
ฮ่าไออัสคาอาอูฟาหนึ่งห้าสี่มันไม่ช่วยเราเลยนะเนี่ย นี่ผมวิ่งนำอาจารย์แล้วนะ
ต้องเดินตามอาจารย์ไม่ใช่เหรอ
อาจารย์ที่ต้องนำเอ้ยเราต้องนำอาจารย์ อาจารย์ต้องตามเรา คริสตัลเคเวน
ลงเซฟซิโก้ นั่งอยู่ตรงนู้นเลยอะ
เราไปหน้าเลยฮะ ไม่ ไม่ ไม่เชื่อใจมัน มันจะนั่งกับเรา ไม่ให้นั่ง ไปนั่งข้างหลัง เดี๋ยวก็พากันตะอ่ามันจะนั่งอ่ะ ยังไงมันก็จะนั่งอ่ะ มันก็จะกดไม่ไปเรื่อยๆอ่ะ ไม่โว้ย ไปนั่งหลังสิ ไม่เอา ไม่ต้องมานั่งด้วยกัน ไปนั่งข้างหลัง จะตามอะไรกันเนี่ย ไม่เอา อ่า มันยอมไปนั่งข้างหลังแล้ว เอาละฮะ
ขวาหรือซ้ายก็ได้
อ้าว อ๋อ ลืมเลือก อ้าวทำไมไอ้นั่นไม่ตามเรามา
ตาย
จะลงแล้วนะเนี่ย ลงแล้ว
ยังไม่โผล่มาตอนนี้
เฮ้ย เว้อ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 ฮู้ อ้ายยยย ลงแล้วเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ แมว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  ระวังหัวกลับไป จริงจังแล้วเนี่ยให้กลับไปไม่กลับอุ้ยกลับก็แพ้ดิ วาบ ยิว เออ เออนี่เออ ฟับฟับฟับ ไปทางขวา โอ้ไอ้น้ำเงินมาไปทางขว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 าเอ้ยนี่เห็นวาร์ปด้วยนี่ วิ่งมับวิ่งมับ ชวับชวับปึ๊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 บไปทางไหนไปทางไหน ไปทางซ้าย ไปทางซ้ายแล้วไปทางไหนไปทางไหน ไปทางขวาใช่ไหมโอเค เออ ไหนดูดิโอ้ยลงมากับไออัสคาอัฟูอัฟูอาฟูหนึ่งสี่แปดหนึ่งห้าสี่นะครับผม แป๊บเปิดประตูดิ เออ มันไม่มีแขนมันกลับตัวได้ไง หนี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  เร็ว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 ย่อไงนี่ย่อทีหนึ่ง ย่อทีหนึ่งนั้นเดินผ่านแวบ ไปต่อไปต่อไปต่อทางไหนทางไหนทางไหน แมบ เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย ทางไหนวะถูกปะเนี่ยถูกแหละต้องถูกแล้วเอ้ยทางนี้ถูกแล้ว ย่อเออ อย่าเออเอ๊ะทางนี้มันทางไหนเนี่ยทำไมออกไม่ได้ล่ะเอ๊ะกลับก็ได้โอ้อดกินเลยโด เออ <laughs> วู้ Rainbow Friends Chapter ทู เล่นจบแล้ว เดี๋ยวนะ Chapter แรกเขาก็ชนะคนเดียวปะ <laughs> Chapter ทู ก็ชนะคนเดียวปะ <laughs> เออน้ำลายใหญ่ย้อยแหม บูนายอยู่ไหนเนี่ย มันสายแล้วนะ เออง่วงอะไรมาเอ้ยจบ Return to Lobby ครับโอเคสำหรับวันนี้ก็เล่นกันพอหอมปากหอมคอไม่หอมปากหอมคอหรอกก็ชนะนะจบมาด้วยการชนะถึงแม้จะอุ้ยตัวนี้น่ารัก ตัวนี้ตัวนี้นอนเอานอนนอนหาย เอ้ยนอนน่ารัก <laughs> เอ้ยนอนน่ารักมาก ดูดิ ดูนอนอ้า <laughs> ตาตีด้วยเฮ้ยน่ารักดุกดิกดุกดิก <laughs> โอเคก็สำหรับวันนี้ก็พอประมาณนี้นะครับผมไว้จะลงคลิปใหม่ในคราวหน้าเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายไปแล้ว